สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ อาจารย์เจก็จะมาสอนเกี่ยวกับ Smart Life และ Smart Device นะคะ Smart Life and Smart Device นะคะมันจะมาคู่กัน เขาบอกว่า Smart Device เนี่ยนะมันคืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีความชาญฉลาดนะคะมันสามารถเชื่อมอินเทอร์เน็ตนะคะและอุปกรณ์อื่นๆทำให้เกิด เป็นอุปกรณ์อัจฉริยะนะคะเข้ามาทำให้การใช้ชีวิตในประจำวันของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพง่ายขึ้นนะคะ เอ่อมันก็เลยบอกว่า Smart Device เนี่ยมันทำให้เราอยู่ในยุคดิจิตอลแบบ Smart Life ไปด้วยนะเราจะมองเห็นในรูปนี้มันจะมีทั้งปรินเตอร์ที่ต่ออินเทอร์เน็ตไว้หน้าจอทีวีคอมพิวเตอร์นาฬิกา แม้แต่รถยนต์ ไฟหลอดไฟเดินเข้าไปในบ้านบอกว่าอ่าเปิดไฟหน่อยมันก็จะเปิดไฟให้อัตโนมัติ อันเนี้ยก็เลยเอา Smart Device มาต่อต่อต่อเชื่อมต่อกันนะคะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพอย่างชาญฉลาดทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะคะอันนี้คือที่มาของ Smart Life and Smart Device นะคะ อ่าต่อมานะคะ Smart Device เนี่ยมันแบ่งเป็นหลายประเภทนะคะประเภทแรกก็คือ Smartphone นะ Smartphone ก็คือโทรศัพท์มือถือนี่แหละนะแต่ว่าเป็นจอเอ่อโทรศัพท์มือถือที่มีจอขนาดเล็กกว่า ห้า นิ้วนะคะเล็กกว่า ห้า นิ้วและสามารถนะคะก็แล้วแต่ระบบปฏิบัติการเลยนะคะเป็นได้ทั้ง iOS Android Windows นะมันสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันได้นะใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แต่จะต้องมีขนาดเล็กกว่า ห้า นิ้วเขาถึงเรียกว่าสมาร์ทโฟน ถ้ามันใหญ่กว่า ห้า นิ้วนะคะเขาจะเรียกว่าแท็บเล็ต นะแท็บเล็ตก็มันจะมีคุณลักษณะเหมือนเอ่อเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนตัวมากขึ้นนะหน้าจอสัมผัสได้ คนส่วนใหญ่ก็เอ้ยเนื่องจากที่จอมันใหญ่ขึ้นถูกไหมคะจอมันใหญ่ขึ้นมือสัมผัสได้ก็จะทำงานได้มากขึ้นมีแอปพลิเคชันมากมายเหมือนกันให้เลือกใช้ประเภทที่สามก็คือพวก Smart Watch หรือนาฬิกาอัจฉริยะ นะคะตัวเนี้ย มันก็จะเป็นโทรศัพท์ที่ไม่ใช่บอกแค่เวลานะที่ไม่ใช่เป็นแค่นาฬิกามันจะสามารถให้เราพูดคุยกับคนอื่นได้โทรเข้าโทรออกได้นะหรือบอกว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนมี จี พี เอส อยู่ในเครื่องนะบอกการเต้นของหัวใจได้ สามารถเก็บข้อมูลได้ว่าวันนี้เราทำกิจกรรมเดินนะหรือวิ่งหรือออกกำลังกายเยอะแค่ไหน ประเภทสุดท้ายนะคะก็คือพวก Smart Device อื่นๆอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วหลอดไฟ นะคะ เครื่องปรินเตอร์ แว่นตาอัจฉริยะนะ Google Glass นะคะเปิดตัวแว่นตาขึ้นมานะมันเหมือนดูข้างนอกเหมือนแว่นตาปกติเลยนะคะ แว่นสายตาปกติ เพราะใสๆ แต่จริงๆแล้วมันสามารถโทรไปหาอีกคนหนึ่ง แล้วอีกคนหนึ่งสามารถมองเห็นสิ่งที่เรามองเห็นอยู่ข้างหน้า เราก็สามารถมองเห็นสิ่งที่เขามองเห็นอยู่ข้างหน้า และมองเห็นเอ่อให้เห็นว่าเขามองกับเขาประชุมอยู่กับใครบ้างนะคะเราก็พูดคุยกันได้ หรือเราจะดูวิดีโอผ่านกล้องตัวนี้เอ่อผ่านแว่นตัวนี้ก็ได้ อันนี้คือเอ่อ Smart device นะคะ ต่อมาไอ้ตัว Smart device เนี่ยมันก็มีหลายระบบปฏิบัติการนะแต่ที่ดังๆก็จะเป็น iOS ถูกไหมคะ ก็จะเป็นของ Apple นะคะ Android นะก็จะเป็นของพวก Samsung นะคะ แล้วก็มี BlackBerry ถูกไหมคะ แล้วก็มี Windows ตัวใหม่ก็จะเป็นของ Huawei นะ Huawei นี่ Harmony อย่างเงี้ยนะคะ แต่ละระบบปฏิบัติการก็จะมีทำการทำงานเหมือนกันต่างกันนิดหน่อยนะคะแต่มันขึ้นอยู่กับความคุ้นเคย ถ้าเราใช้ iPhone บ่อยๆ เราก็อาจจะคุ้นเคยว่า เอ้ย เนี่ย การที่เราจะไปลงโปรแกรมมันต้องทำอย่างนี้ ติดตั้งตั้งเวลามันต้องทำอย่างเงี้ย เป็นต้นนะคะ แล้วเราจะเลือกยังไงอะว่าเราจะเอา Smart Device แบบไหนดีมาใช้นะคะอ่ะมันก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ของเรา ถูกไหมคะ ถ้าเราบอกว่าอืมมันจะเป็นโทรศัพท์เฉยๆอ่ะไม่ได้ใช้อะไร ก็ไม่ต้องเอาจอใหญ่ ถูกไหมคะ แต่ขอถ่ายรูปได้ คุณก็ต้องไปดูแล้วว่า เฮ้ย คุณถ่ายเซลฟี่ หรือว่าคุณถ่ายกล้องหลัง หรือมันต้องใช้ทั้งสองกล้อง คุณก็ต้องไปเลือกเอ่อ Smart device ที่มันมีกล้องที่ตอบโจทย์ของคุณ ถูกไหมมันมีกี่ล้านพิกเซล อยากได้กล้องสวยๆนะ ก็ต้องเลือกดูว่ามันมีเลนส์ดีๆ หรือเปล่ากล้องพวกเอ่อเอ่อ Smart device ตัวนี้นะคะหรือเราอยากได้แรมเยอะๆนะก็ต้องทำงานได้เร็วหน่อยนะคะ ไม่หน่วง หรือมีพื้นที่เก็บข้อมูลชอบถ่ายวิดีโอ ก็ต้องมีพื้นที่เก็บข้อมูลเยอะหน่อย ระบบปฏิบัติการอะไรมันขึ้นอยู่กับว่าเราคุ้นเคยกับอะไรมากกว่าอาจารย์ว่า อย่างอาจารย์ใช้ iOS อาจารย์ไปลองใช้หัวเว่ยแล้วอาจารย์ติดมากใช้ไม่ได้เลยนะคะแต่ก็อ่ะพอเคพอทนได้ แต่เพื่อนอาจารย์บางคนคือชินกับ iOS มากขนาดที่ซื้อหัวเว่ยมาใช้สองอาทิตย์แล้วก็ได้ขายทิ้งเลย เพราะใช้ไม่ได้จริงๆ ไม่เข้าใจการทำงานของมัน แล้วมีความรู้สึกว่ามันใช้งานยากนะคะ แล้วทำให้ชีวิตเขายากเขาก็เลิกใช้ ขนาดหน้าจอนะคะเขาก็มาดูว่าเฮ้ยการใช้งานอย่างที่บอกโอ้ยอาจารย์จะใช้สอนด้วย เพราะฉะนั้นอาจารย์ขอหน้าจอใหญ่ๆ กดโน่นกดนี่ได้นะคะเชื่อมอินเทอร์เน็ตอ่าอินเทอร์เน็ตก็มีตั้งหลายแบบ จะเอาแต่ Wi-Fi หรือจะเอา สามจี สี่จี ห้าจี รายเดือนเราก็ยังไม่มี ห้าจี เลย เรายังไม่ได้ซื้อแพ็กเกจ ห้าจี อุปกรณ์เราก็เลยบอกว่าไม่ต้องซื้อเผื่อก็ได้มั้ง หรือเราว่าเอ้ยต้องซื้อเผื่อในอนาคต มันก็กลับมาที่งบประมาณของเรา ว่าเรามีงบประมาณเท่าไหร่ยังไง ถูกไหมคะ อันเนี้ยก็เลยเป็นเรื่องของการเลือก Smart Device นะ ต่อมาอาจารย์จะขอเอ่อพาลองใช้นิดหนึ่งนะคะ อาจารย์จะเปิดเครื่อง iPad ของอาจารย์ให้เห็นนิดนึงนะคะว่าเอ้ยถ้าอาจารย์จะใช้ iPad ลงโปรแกรม มันจะต้องทำงานยังไงบ้างนะคะ อ่ามันโชว์ขึ้นมาแล้วนะคะ เนี่ยคือ iPad ของอาจารย์ อาจารย์จะลงโปรแกรมนะ ก่อนอื่นเลย ถ้าอาจารย์จะลงโปรแกรมอาจารย์ต้องเช็คก่อนอาจารย์มี Wi-Fi หรือยัง ถูกไหมคะ อ่า ตรงนี้มี Wi-Fi นะ เห็นปะ เห็นไหมคะ ข้างบนมุมบนนะ แต่ถ้าเราบอกว่าเอ้ย มันยังไม่ได้ต่ออ่ะ เราก็ต้องมาที่ปุ่ม setting เมื่อกี้เห็นไหมเอ่ยว่าอาจารย์กดปุ่มไหน อาจารย์มาที่ตรงนี้นะคะ setting ของเครื่อง ถ้าเป็น Android มันก็ต้องมีปุ่ม setting เหมือนกัน แล้วคุณก็ไปดูที่ Wi-Fi ตรงนี้ แล้วคุณก็เชื่อมต่ออันที่คุณรู้ password ของมัน ก็กดเข้าไปแล้วก็ใส่ password อ่า ถ้าเรามีอุปกรณ์ headphone นะคะ เอ่อ พวกหูฟัง บลูทูธ เราก็มาต่อหูฟังบลูทูธได้ที่นี่ หรือคีย์บอร์ดที่จะใช้กับ iPad ก็แล้วแต่ นึกออกไหมคะ เราจะเปิด personal hotspot คืออะไร เรามี Wi-Fi Unlimit อยากให้เพื่อนใช้เพื่อนไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้นะ เราก็บอกว่าโอเค ให้เพื่อนใช้ได้นะ ก็เปิดตรงนี้ให้คนอื่นเห็นไหมคะ allow others to join ก็คือให้คนอื่นสามารถเข้ามาจอย Wi-Fi ของเราได้ แต่เราใส่ password ไว้เผื่อไม่ใช่เพื่อนเรา เราไม่อยากให้ต่อนะ อยากให้เพื่อนเราต่อ เราก็บอก password เพื่อนไว้เนาะนะ อันนี้คือเรื่องของการหา Wi-Fi ต่อมาอ่าเราบอกว่าเฮ้ย ตอนนี้เรียนอยู่อะไม่อยากให้ใครรบกวนเลยนะคะ เราก็มาเปิดตรงนี้ มันจะไม่ส่งเสียงเลยนึกออกไหมคะ มีใครโทรมาส่ง message เข้าก็ไม่เปิดเลย นี่คือการเซตนะคะ เบื้องต้น แต่อาจารย์เชื่อว่าคนที่มีอุปกรณ์น่าจะทำตรงนี้เป็นบ้างแล้วนะคะอ่าสิ่งที่อาจารย์อยากให้ดูคือการลงโปรแกรมมาที่ App Store ตรงนี้นะคะ เราจะลง App Store ตรงนี้นะ เราบอกว่าเอ้ย อันนี้อาจารย์อยากได้เกมนี้นะคะ Dream Hospital Real Doctor Sim ก็กดปุ่มตรงนี้เข้าไปนะคะ ถ้าบางอันมันก็จะมีหลายเกมเนาะ สมมติพวกนี้อาจารย์ยังไม่เคยลองก่อน อ่า อาจารย์อยากลองก็กด อ่าเอานี้ก็ได้ Deer Hunter Classic กดเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดอนุญาต ใส่ password เข้าไป มันก็จะเริ่มดาวน์โหลดโปรแกรม อ่า ถ้าเราอยากหาโปรแกรมอื่นนะคะ เอ่อ เราจะเอาโปรแกรมอะไรดี สมมุติเราจะเอาเกี่ยวกับ photo เนาะ เราก็ search ตรงนี้เข้าไป เห็นไหมคะ มันก็มีเยอะแยะมากมายเลย เรา search เอาเลย แล้วเราก็กดดาวน์โหลด เราจะเอาอันไหนเราก็ดาวน์โหลด กด get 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 เข้าไปนะคะ พอดาวน์โหลดแล้วมันไปอยู่ที่ไหน มันส่วนใหญ่มันจะไปอยู่หน้าสุดท้ายนะเห็นไหมมัน loading อยู่ อันนี้คือเกมเมื่อกี้ที่อาจารย์กดดาวน์โหลดไว้ แล้วพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วลองใช้แล้ว อ้าวแม่เจ้า เกมนี้มันเล่นยากมากเลยอ่ะเธอ เล่นไม่ไหวนะคะ เราทำยังไงเล่นไม่ไหว เราก็จะต้องลบมันออก <laughs> เพราะมันเปลืองเมมของเครื่องนะ อะไรที่เอามาแล้วนะคะ แล้วมันใช้งานไม่ได้ ใช้งานไม่ดี เราควรจะต้องเอาออก เพราะมือถือเนี่ย พื้นที่มันอาจจะน้อยกว่าบนคอมพิวเตอร์ของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องใช้อย่างประหยัด อันนี้ใช้ไม่ดีใช่ไหม ลบออก ลบออกทำยังไง คุณไปกดค้างนะคะ ที่แอปพลิเคชันตัวนั้น อ่า แล้วมันจะมีเมนูอย่างนี้ขึ้น เราก็บอกว่ายังไงคะ เราจะ delete app เราก็กด delete app นี่คือวิธีหนึ่ง หรืออีกวิธีหนึ่งกดค้างไว้นานๆ แล้วมันจะขึ้นเครื่องหมายกากบาทตรงมุม เพราะเราอยากลบหลายแอป ไม่ได้อยากลบแอปเดียวนะคะ เราก็ลบหลาย ๆ แอปพร้อมกันด้วยการกดเครื่องหมายกากบาท แล้วก็กดปุ่ม delete confirm อ่า เราจะลบอันไหนอีก ก็กดกากบาท แล้วก็ confirm อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ นึกออกไหมคะ อันนี้คือการลบ แล้วก็ install โปรแกรมนะคะ ถ้าใครอยากได้เอ่อการใช้งานอะไรอีกนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์ให้อาจารย์ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะลองอัดวิดีโอให้เผื่อได้เอาไปใช้จริงนะคะ มีประโยชน์บ้างนะอันนี้คือเรื่องของ Smart Device and uh, Smart Life นะ ถ้ามีคำถามอะไรก็ทักเข้ามาถามอาจารย์ คอมเมนต์ได้เลย อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ